ທຸລະກິດມືດ.
ມັນອັນນັ້ນບໍ່ເຮີ້ຍ ມັນມອນບໍ່?
ຍັງຜົວກັບເມຍເຂົາຄືມັກເອີ້ນກັນວ່າເຮີ້ຍພີ່ນາງ ເປັນສ່ຽວກັນບໍ່? <laughs> ອ້າຍລາວນະ ກວດທຸລະກິດມືດລາວໄດ້ຫຼາຍເຕີບ. ສະບາຍດີຍາມແລງພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທີ່ຕິດຕາມເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ລົງມາໜອງດອກຈອກຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ <laughs> ລົງມາຫາອຽນມື້ນີ້ ອີ່ພໍ່ລົງມານຳ. ດົນໆກໍກິນເທື່ອໜຶ່ງ ສອງສາມມື້ ຫຼືວ່າອາທິດໜຶ່ງກິນເທື່ອໜຶ່ງ ປ່ຽນອາຫານຕະຫຼອດ. ມາເບິ່ງມື້ນີ້ຊິໄດ້ອຽນຫຼືບໍ່. ຂີ້ດິນກໍເລີ່ມແຂງໂຕແລ້ວ ຈາກທີ່ວ່າຫຼົ່ມໆ ຍັງຫຼົ່ມຄືເກົ່າບໍ່? ແຂງແລ້ວເນາະ. ອີ່ພໍ່ລາວວ່າລາວເຫັນມື້ກ່ອນ ຂຸດອຽນນີ້ຕ້ອງທົນອີ່ຫຼີລໍເດ້ ເພາະວ່າຂຸດໄປຂຸດມາແລ້ວມັນຊິເລີ່ມຫາຍໃຈຜືດ. ອ້ອມແບບນີ້ກ່ອນບໍ່? ເຈົ້າໄດ້ ເຈົ້າເຫັນມື້ນັ້ນອາຫານບໍ່? ເບິ່ງຊິຂຸດ ແລ້ວເຈົ້າຊິຫາຮູມັນກ່ອນ. ແຕ່ມ່ວນອີ່ຫຼີເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນ <laughs> ກໍເອົາກິ່ງລົດໃສ່ແລ້ວກໍໄຫຼລົງມາແຕ່ເທິງ <laughs> ຄັກອີ່ຫຼີ ຫາກເປັນຕາຊິເຈັບ.
ຕ້ອງແກ້ຊົງ.
ເອີ ແມ່ນຄວາມເຈົ້າ ຈະແກ້ຊົງແລ້ວກໍປົດເກີບພ້ອມ. ມັນເລີ່ມມັນໜຽວໆແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂີ້ດິນກະເລີ່ມໜຽວໆ ຈະເປັນແບບວ່າໜຽວທາງເທິງ. ຮູໃຫຍ່ບາງເທື່ອມັນກໍຢູ່ເລິກເດ້ ມັນບໍ່ຂຶ້ນມາເທິງ. ໜອງຕົວນັ້ນໄດ້ອີ່ຫຼີ ໝ່ອງເດັກນ້ອຍຫຼິ້ນ ຄັນຂຸດກະຍັງຢູ່ຕົວໃຫຍ່ ຍັງບໍ່ ຍັງ ຂຸດແລ້ວໄດ້ໂລດ ຂຸດຍາມໃດກະ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ສາມໂຕ.
ໄປໂຕລິບ. ໂອ້ຍ ຢ່າຕຽວ ມາໃກ້ເດ້.
ໜອງນີ້ນະບໍ່ຄ່ອຍເຫັນຮູມັນປານໃດ.
ເບົາ ຂຸດ ມັນຮ້ອນ.
ຈົກນ້ອຍເຮົາມັນໄປທາງໃດວະ? ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ດອກ ມັນຫຼົ່ມໂພດ. ຮະ? ອ້ອມເດີໜ້ອຍ ອ້ອມຄົນລະຂ້າງເລີຍນີ້. ຊິໄດ້ຢູ່ໄອ້ນີ້ ນີ້ ຫາງມັນ ຂຸດລົງ. ໂອ້ຍ ບໍ່ທັນເດີເນາະ ຄັນບໍ່ອ້ອມລັດກັນ.
ເຂົ້າທາງໃດ?
ເຂົ້າທາງນີ້ ຫາງແດງ. ເອີ ວ່າຍັງ ບໍ່ຍັງ. ປໍ ນ້ອຍພໍຮູໃຫຍ່ ມັນຢູ່ໄດ້ນີ້ ໄດ້ນີ້ ອ້ອມ ອ້ອມເລີຍ.
ຄົນອ້ອມແລ້ວບໍ່?
ເອີ ມັນລົງມາພີ້ແລ້ວ
ລົງມາທາງໄອ້ນີ້.
ຕົວນີ້ໄດ້ນຳໄປທາງນີ້.
ໂອ້ ຢູ່ ຮູບັກໃຫຍ່
ເລີຍ. ມັນຊິໄປທາງໃດວະ? ມັນຊິລົງຫຼຸມ ຍັງປຽກເລີຍ.
ຮູໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ມາດູມີທາງນັ້ນ.
ເຈົ້າຂຸດຢູ່ນີ້ ມັນລົດແລ້ວທາງນັ້ນກໍໄດ້ ແທນໄປທາງນັ້ນ.
ຂຸດເລີ່ມແຕ່ພີ້ເນາະ. ເອົາ
ໄປຊິລອງຂຸດຕົງນີ້ເບິ່ງເດີ.
ເນາະ ລະວັງເດີ ຢູ່ທາງອັນໜ້າຈົກເຂົາ ຈົກເຂົາເຄາະຫົວ ເຂົາເຄາະ ແຕ່ເຂົາເຄາະແຮງ.
ເອີ ເມືອຕາດຽວ ເວີຍ ເມືອສອງຕາ ນັ່ງຕາດຽວອີ່ຫຼີເດ້. ເອີ ກິນເມືອສອງຕາ.
บ่ทันมาบ่
ทำอีนี่มันได้เรื่องเลย
บาย สุดยอดคนนี้นะ
มันหมุนไปทางนี้อีกนะ
หูบักใหญ่เน่งไปหาเจ้า เห็นหูบักใหญ่นี่เน่งไปแล้ว
นี่นี่
แต่บ่ทันมัน
เอาไปแล้วมันใหญ่ หูใหญ่เอา ไก่กูตีนคือเสือ
บ่ตายอยู่จอก
ใช่ บ่ตายดอก มันอะไรเด้ เด้น่ะมันยังบ่ทันตายเบิดเลย
บ่ได้บัดนี้สิได้บัดได้
ปล่อยปลาไว้หลายๆ ก็บัดนี้นะ มาแม่หมาน้อยตัวนี้ เสียมจกเข้าใจหยอกออกมา
เอาไปสับนี่ก้อยอ้อมมันก็เมื่อย
<laughs> อ้อมจนเมื่อยว่าตัวน้อยๆ บ่ นี่ๆๆ ไปแล้ว
หัวมัน
มัน
บ่ถืก
บ่ถืก มันเข้าใน ไปแล้ว เอานะแม่
โอ้ ได้ละ ตัวแรก ตัวแรก
ใหญ่เลย
ไปคุบไป แมวตาเดียว
แมวตาเดียว ตั้งชื่อให้เขานั่นนะ
เขาเลยตั้งเอง
เต้า มันแต๊ๆ ได้บ่กูบ่านี่
อ้อมมันนี่มันทันมัน
นี่อีกอันนึงขึ้นแน่ อันนั้นตัวน่ะบ่แม่นติเกาะ นั่นๆๆๆ
นั่น
นั่นน่ะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแน่อัน
หน่อยโพด
นั่นโพดบ่ เอ้า
ปล่อย
โอ้โห ใหญ่
หูใหญ่ไปทางไหนวะ
หูใหญ่มันกะ หูใหญ่มันกะสิอยู่กลางๆ นั่นละ
เฮ้ย เรียบร้อย ตัวใหญ่ เอาเบิ่งดิไอ้ตุ้ย
เอา เอา เอา
มันไป มันบ่จักทางปบเลย ครับ เอาดูหน่อย
เจ้าอ้อมไปหมดเลย นี่ทำหน่อยนี่ นี่มา
บ่ใหญ่ปานใดสิ
นี่วางนี่
บ่ เอากระโตมันกัน
ทำหน่อย นี่ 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 มาเอาตัววางมันต่อกันนี่ออก เอาไปเต้า
เอายังมีหม่องต่อกันอยู่
เดี๋ยวนี่ นี่วางนี่ต่อ
กดลงด้วยค่ะ ที่พอ
จุก จุกบ่ได้อยู่ มันจุกบ่ได้อยู่
ตัวที่สองทุกคน ผู้สิเอากะลงยาก ขี้ตมหลาย ตัวนี้ก็งามอยู่ ใครกว่าตัวก่อน
นี่ทำหน่อย นี่ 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 วางนี่มันต่อกันดี นี่ วางนี่มาเอามันออก
กดลงพุงผืนกัน เออ FC หลายเขาหลายเขา
ชื่อไหน
เล่นนะ หัวมันต่อกันนะ นี่ กดออก เออ
นี่เอาวางนี่ออก
อีกก็
ฮะ โอ้ย ตัวน้อยแท้ มันหลักไปแล้วไปจักหน่อย
เอาไปปิ้งกิน
ฮะ
ปิ้งกิน
เต้าหน่อยไปเกาะใจทางหลัง
มันจะหูมัน
ที่ได้กับ
เออ
นั่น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  ทำหน่อย สองผู้บอกตัวเดียว
ตัวเดียว
จับนะแม่ทำหน่อย จับ เรียบร้อย
จับใส่คุเอ๊ะมึงดูนี่
นี่จะหางมัน
ตัวน้อยตัวนี้ เอาเบิ่งอีก
บุพัก
มันก็สิเบิดแล้วแหละตัวใหญ่นะเบิ่งคักแล้ว
นี่ตัวน้อยวันนี้
โอ้ย ปึ๊บตัวใหญ่
แน่
บ่มี มันไปใส่เนาะ
ตัวแรก
งั้นเป็นไง
มันไปเอามันกลน
หวานบ่เอาลูกตัวนั้นน่ะมันน้อย
ไปแล้วมันไล่ไปไปเอามันบ่ทัน
หลักไปหลัก
ไปแล้ว
ตัวที่หาแล้วตาย
เกือบเป็นบ่ได้
ตัวที่หาแล้วตาย
เอาคู่เอาเลย เออตัวบ่ใหญ่ปานใดทุกคน
กูจึงจีตาย
ไอ้คู่
เดี๋ยว
เลยกาบา จะเอาที่ถูก
ถึกซับแล้วเนาะ
ตาย
ตัวใหญ่ทุกคน
ตายแล้ว
อย่าคือ
ได้ต่อเนื่องเลยไป
อย่าครึ่งงูนี่
เก็บไว้ คืองูเนาะ
เอาจะมา
ถ่ายถ่ายปะไว้เลย
ไม่กูน่ะเกือบลงอีก
ฮะ
ถ่ายปะไว้
ที่สอง ถ่ายต่อไป
มันเริ่มมันชุดแล้วเนาะ ชุดได้เอาได้เอา
เขาได้ให้เราได้เขาดึงมามันกดอยู่ มันได้ไปเลย
พอมึงดูหน่อยครับ
แต่เล็กน้อยใจมันจะครึ่งงูนะ มันเกี่ยวมือ
อุ๊ย
มันเริ่มสุดหูมาแล้ว เลยเห็นโตมัน ผมตัวนี้เนาะสะพอนแดกเลย มีหูมันบ่บ่มี
ใส่กรอบนี้ เขียนมันคือลายปะ คนเราเนี่ยก็ได้ไปของจะเขียน
โอ้ยเต็มมือตบ
แย่เด้แย่มันถึงบ้านมัน
นู่น
โอ้แต่เขาเอาเลย
ฟาดหัวอยู่ถึงสิ
มัน อยาก ออก
แมนลี่
เดี๋ยวเห็นแต่ปากมัน
ไม่เห็นปากมันก็
นี่นี่ ปลอปลอยถ่ายได้เลย นี่นะ เห็นแต่ปากมันถ้าลงไกลๆเลย
อืม
เร็วมันรีบๆเลยจำสื่อมาด้วย
นี่เห็นแล้วนี่นี่นี่เห็นแล้ว
เนี่ยอยู่
มือใหญ่ปันเลย
<coughs> เดี๋ยวลงมาน่ะบ่เห็นแล้ว
ดี
นี่ต้องดูเลยก็หูนะ
ต้องลงมา
นี่
ปลาเถอะยังออกเลย ออกได้
ไม่
ออกเดินเลยบาน
ดีผมไม่ดอก ดีหน่อย
ເນາະ ອີກວັນ ໄປອີກຈັກໜ່ອຍ
ໄປຈັກໜ່ອຍ
ໄປຈັກໜ່ອຍວັນ ເອົາເດີນະ
ເກີດນະສູ້ເອີຍ ລົ້ມຈັກສອງເທື່ອລະອຽດ ມັນເຫຍຫຼາຍເທື່ອແລ້ວບໍ່ຈັກ.
ເຂົ້າປ່າ
ກິນໝົດເດີ
ມານີ້ລູກກ່ອນ
ຂີ້ຕົມເຕັມໜ້າເລີຍ ໄປບໍ່ໄດ້ຈັກອຽດ.
ອຽດນະໄປເບິດແລ້ວ.
ນີ້ຈຳແຖວເຈົ້າກໍຊິ ไม่ว่า นี่จำแถวเจ้าก็จะภาพตัวใหญ่
ຢ່ານຳໝາກເດັກຊິຄືກູເດີ ຍັງກະ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ
ໃຫຍ່ໄໝ?
ດຽວຈັບເລັດນະຫວານ
ອີຫວານຕິດເສືອກັນມາໄດ້
ຊື່ນ້ຳມັນ
ໄຫຼສີ່ສອງ
ຂາດຮຽບຮ້ອຍ
ວ້າ ເລືອດເຕັມ.
ເຮີ້ຍ
ໃຊ່ໄໝ? ຂາດສອງທ່ອນ
ສາມບໍ່ ໂອ້ຍ ຢ່າໄປ ສາມທ່ອນ ເລືອດໃນຫູນັ້ນນະ.
ໂອ້ ຫູໃຫຍ່ມັນນະ.
ໂອ້ ຫູໃຫຍ່ຫຳໜ້ອຍ ຫຳໜ້ອຍ.
ໂອ້
ເອົາໃນພຸ້ນ.
ອາດຈະຮອດ 8 ໂມງແລ້ວກໍ ຄືວ່າມັນຖືກກິນນີ້ລະວັງ
ໂອ້ໂຫ
ເອົາໃນບໍ່?
ຖ້າມັນລິບມານີ້ເດ້ເນາະ ຄືຊິຂາດມາຈັບເອົາເລີຍ ທີມກ້ອງຈັບເອົາອີກ.
ໂອ້ຍ ຫູໃຫຍ່
ໂອ້
ຫູໃຫຍ່
ເອົາມານຳກັນ
ອໍເດີ
ວ່າຖືກຕ້ອງ.
ອໍ ໂອ້ ນີ້ມັນເດັກກໍກັນຢູ່.
ວາງທີ່ມັນກັບຄືນເລີຍ.
ມັນຈະຄືນກັບຄືນ.
ບໍ່ກັບ.
ເອົາໄດ້ ໃຫ້ມັນດິນແຂງ.
ມັນຄືເລັວແທ້ວະ.
ເອົາ ມັນຢາກເປັນອຽນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ລະ ກູຢ້ານອັນໄອ້ກໍຂຸດກູ ລະກູຢ້ານອັນຕາຍ <laughs> ຄືອຽນຕົວນີ້ ເຈົ້າຄໍຂາດເລີຍເຈ້.
ປ່ອຍຊະ ປ່ອຍຊະ.
ຫູໃຫຍ່ເນາະ.
ຫູໃຫຍ່ ແຕ່ເພື່ອເອົາອອກມາມັນຕົວດຽວ.
ຢາ
ໂອ້
ອີຫວານ
ໄປທາງໃດວະ?
ມັນຢູ່ບັດໜຶ່ງ. ໂອ້ ໂອ້ ຂ້າງໃນ.
ມາທາງນີ້ ໂອເຄ
ອອກວັນ ອອກ ອອກ.
ອີຫວານກັບສີມັນກໍໄດ້ເນາະ.
ໂອ້ ຕົວກັບຄືນກໍມີ. ວັດດວງເບິ່ງໄປທາງໃດ?
ໄປທາງນີ້ ມັນຊິລົ້ມ
ລົ້ມ.
ອໍ
ອອກ ພີ່ ມາຢູ່ທາງຫຼັງພີ່ ມາຢູ່ທາງຫຼັງພີ່.
ເອົາອີກເກີດຢູ່ ເອົາເກີດຢູ່ ເກີດຢູ່ ຢືນຢູ່ນີ້ເດີ ເກີດເດີ ຍ່າງ
ທີ່ໄຫນເກາະ?
ຍ່າງໄປ
ເຫັນບໍ່?
ນີ້ເຂົ້າໃນບໍ່? ເຫັນຮູນີ້
ຢືນຢູ່ນີ້ເດີ.
ໂອ້ ຕົວນ້ອຍ
ຍ່າງໄດ້ ກູຢ້ານ.
ອ່ະ ໄປເທື່ອລະໂຕ ພີ່ມາຢູ່ທາງຫຼັງ ມາຢູ່ທາງຫຼັງພີ່ ບໍ່ມາຢູ່ທາງໜ້າ ບັກຈົກ ຈັບຈົກ ຈັບຄໍ.
ອໍ
ຢູ່ທາງຫຼັງ.
ເອີ
ข้างหลังข้างหลัง
กูอยู่ข้างในอยู่ข้างใน นั่งลงก็ได้
หูบักใหญ่
ลงลง
เขาในก็เขาในหุ้มเขาใน
นั่งพัง
มันระวังเดี๋ยวนี้แม่นบ่
แม่น หูมันเข้าใน
ไม่ได้พูดบ่
อุ้ยน้อง
มันก็
ชิวชิวเออ พอเห็นอยู่ ป้าตีนี่ก็อันนั้นมึงเบิ่งแนวบ้าน
เอาขึ้นมาได้แล้วตีน สิขุดเอาตีนอีกจ้ะ
บัดเอาส่งกับเกือบขึ้นมาแล้วกลายเป็นเกือบบุด เกือบบุดมันอยากชื่อ เกือบบุดนี่
หนึ่งล้าน
นี่ในหูมัน
อันนี้เทแบบนี้แล้วก็
หูใจนี่
เอา อย่างนี้ก็ได้เทลงไปไปทีละก็กลายเป็นเกือบบุดเลย แล้วก็เอามาใส่
เออชิ้นนั้นละ
บ่ได้มันใหญ่โพด ปุ๊บปุ๊บ
ใส่หูตัวใหญ่เนาะ
เออชิ้นนั้นละ
บ่เห็นเออ
เห็นป่ะ
มันก็
คนในเงียนเขาเห็นก็เป็น
อิ่มมันเด็ดได้
แม่นดีไปจ้ะ
อิ่ม อิ่มมัน
ตัวนี้เห็นหู คือหูบ่ใหญ่หรอวะบัดนี้
เอาปีมันกลับลังเขามันกลับลังตัวใหญ่นะ
โอ้เกือบกัน
ถอดออกแล้วนะ
เนาะ
เขาแห้งอยู่เกือบกัน
แต่หมูกูน่ะพาเห็ดเลย เดี๋ยวมันเห็ดอะไรล่ะมันเห็ดนี่แล้วมันกระมุนใช่ผู้พามันคือ
หมุนละเอียดนี่
มันได้นี่นะ จริงๆมันเห็ดอันนี้เห็ดอันนี้
เห็นอีกแล้วหูใหม่อีกแล้ว
มันเห็ดอันนี้
หูใหญ่ของได้นี่บ่เห็น เห็นแต่หูใหม่
แต่ถ้าไหนกูเห็ดเร็วมันไป มันเห็ดอะไรก็ได้ ออกมาออกมา ออกมาแล้วก็เห็นไอ้ก็คุด
ออกมาอีกหน่อยเห็น
โอ้
นี่หูใหญ่เห็นไหม
หมู่บ้าน
เห็นอยู่ปะ
หมู่บ้านคุดเอียน เห็ดใหม่
เห็นอะไรเขาใน
เดี๋ยวเข้าทางพี่
อ๋อใช่นี่ไปคิดต้มที่เพิ่นเนาะ
เห็นหูมันแล้ว
เป็นกี่กุยตะกี้เป็นยังน้อย เอาอัน เอายังวะไม่ใช่ใช่ อุ้ยผมงามเลย
พอก่อนทุกคน เมื่อยแต่หลายตัวเติบ เดี๋ยวมีตัวใหญ่
ได้ตัวเติบอยู่
หลายตัวเติบมา ที่จับอะ
อ๋อติด
สี่โตหาโตหกโตเนาะพี่น้อง
เสีย
มัดหนึ่ง
<laughs> แต่ประมาณนี้แหละ
มัดละ40,000
เป็นมาทางนี้เรามันแดดทางไหน <laughs> ได้พอแต่ได้กินพี่น้องเอ้ยบ่ได้หลายตัวใหญ่ก็บ่ได้ได้แต่ตัวส่ำเก่าส่ำกับที่ว่าเราเคยขุด บ่ได้ตัวใหญ่ไป เมื่อบัดนี้ตัวใหญ่นี่นะสิครับ โอ้ ที่ว่าบ่ธรรมดา นี่ก็มีอีกนี่ หม้องนี้ก็น่าสิมีอยู่
อืม
ไป